สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูไอซ์อีกแล้วนะครับเด็กๆ สัปดาห์นี้ เราเรียนกันในหน่วยของอาหารดีมีประโยชน์นะครับ วันนี้คุณครูไอซ์จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในเรื่องอาหารหลัก5หมู่ครับเด็กๆ ไปเรียนไปพร้อมๆกันเลยครับ
บีคายสตอรี่
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง เด็กๆควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ และยังทำให้ร่างกายของเราเติบโตและแข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ